เมื่อลูกน้อยไม่ยอมทานอาหารใหม่ๆ เราเข้าใจความกังวลของคุณที่อยากให้ลูกได้ลองชิมอาหารแบบอื่นๆดูบ้าง ขอแนะนำจุกนมป้อนอาหารจากปั๊พปุนวัตกรรมจุกนมอัจฉริยะที่จะช่วยให้การแนะนำอาหารใหม่ๆ เป็นเรื่องง่ายสามารถลองทานอาหารสดใหม่เพียงแค่ใส่ผลไม้หรือเนื้อที่นิ่มชิ้นเล็กๆ ลงไปในจุกนม ด้วยนวัตกรรมของจุกยางลูกน้อยจะได้สัมผัสเพียงรสชาติและน้ำจากอาหารเท่านั้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการสำลักหรือติดคอการใช้งานแสนง่ายเพียงหั่นอาหารเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงในช่องงอด้านบนแล้วปิดฝาให้สนิทไม่เพียงช่วยให้ลูกคุ้นเคยกับรสชาติใหม่ๆ แต่ยังช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีในการทานอาหารส่งเสริมพัฒนาการที่สมวัย ข้อควรระวัง ล้างให้สะอาดก่อนใช้งาน ตรวจสอบสภาพของจุกยางเสมอ ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆ อีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา